สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องใบเฟิร์นนะคะ มาจ้า น้อยหนา น้อยหนาจ้า บานเด้อสดจากต้น เก็บมา เก็บมาเมื่อกี้สดจากต้นจ้า น้อยหนาค่ะ อาหารตามฤดู ผลไม้ ผลไม้ตามฤดู น้อยหนาจ้า ปลูกธรรมชาติก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ นี่น้อยหนา น้อยหนาปลูกธรรมชาติก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้า ได้คุณค่าทางโภชนาการด้วย มีประโยชน์ด้วยจ้า น้อยหนา น้อยหนาบ้านๆก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ปลอดสารพิษนะจ้า น้อยหนาจ้า มาเด้อ มาเด้อ น้อยหนา น้อยหนา ปลูกเองกินเอง อ่ะงั้นแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ